ล่าสุดวิเคราะห์การเมืองระดมสมองวาดพิมพ์เขียวรับมือโควิด-19 รับมือปัญหาปากท้อง พรรคก้าวไกลสานต่อมรดกตกทอดบนถนนการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าต่ออย่างไม่ลดละ ท่ามกลางข้อครหาเป็นนอมินีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และคณะอนาคตใหม่ บทบาทพรรคก้าวไกลบนกำมือแม่ทัพคนใหม่นายพิธาบอกว่า อุดมการณ์และเป้าหมายของคณะอนาคตใหม่ และพรรคก้าวไกลเหมือนกันคีย์แมนที่คิดเรื่องอุดมการณ์นโยบายยังสังกัดพรรคก้าวไกลแล้วจะเป็นนอมินีได้อย่างไรเราเดินไปพร้อมกันต่างแค่ บทบาทวิธีการทำงานคณะอนาคตใหม่ลงหามวลชนได้เต็มที่ไม่มีภารกิจในสภาพรรคก้าวไกลมีภารกิจในสภาและลงพื้นที่เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเดียวกันเช่นเดียวกับจุดยืนทางการเมืองต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษาก่อนโควิดระบาดการเมืองไม่ใช่แค่ในสภาสิ่งที่พูดในสภาก็สะท้อนในเวทีนักศึกษา บางประเด็นที่พูดในเวทีนักศึกษาก็กลับมาที่สภาต้องยอมรับพลังของนักศึกษาบริสุทธิ์มากฟังแต่ละประเด็นมาจากข้างในบริสุทธิ์มากจนไม่อยากให้พรรคการเมืองเข้าไปเป็นข้อครหาและทำลายความบริสุทธิ์ของนักศึกษา นักศึกษาไม่เคยพูดถึงพรรคอนาคตใหม่พูดถึงอนาคตของพวกเขา เราตามให้กำลังใจชื่นชมและขอให้ผู้ใหญ่ในประเทศได้มีเวทีให้นักศึกษาเสนอความเห็น เช่นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญสภาผู้แทนราษฎรควรดึงนักศึกษาเข้าร่วมด้วยขณะที่บทบาทของพรรคก้าวไกลคงเข้มข้น มากกว่าเดิมนับตั้งแต่เปิดสภาเพราะได้ปรับทัพใหม่อาทิตั้งคณะทำงานติดตามการระบาดของไวรัสโควิด-19 คณะทำงานติดตามฝุ่น PM 2.5 คณะติดตามตรวจสอบคอร์รัปชันประพฤติมิชอบหากพบการทุจริตอาจใช้กลไกสภาตรวจสอบให้สังคมได้รับทราบโดยไม่ต้องรอยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลสสเขตและสสบัญชีรายชื่อทำงานสอดประสานไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเคยพูดก่อนถูกยุบพรรคอนาคตใหม่ว่าสสที่เหลือไม่ใช่ดาวฤกษ์แต่ทำงานเป็นดาวกระจายเน้นทีมเวิร์กหัวหน้าพรรคและคณะเรียงแถวหน้ากระดานเดินไปพร้อมกันการทำงานรูปแบบนี้รวดเร็วแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ทันการเช่นไวรัสโควิดระบาดพรรครีบจัดทำตั้งคณะทำงานติดตามอย่างรวดเร็วสสคนไหนมีประเด็นเฉพาะก็เข้ามาเสริมให้เรื่องนั้นแน่นขึ้นอย่างด้านความยากจนเหลื่อมล้ำนายณัฐวุฒิบัวประถมรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายร่วมลงพื้นที่เจ้าของพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาทันทีพบเห็นมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลตกหล่น ก็รีบสะท้อนไปถึงรัฐบาล วันนี้สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คือฝนตกไม่ทั่วฟ้า ประชาชนกว่าครึ่งประเทศถูกทิ้ง เข้าไม่ถึงมาตรการของรัฐบาล เกิดจากการประเมินต่ำ เป็นบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิตของคนจำนวนไม่น้อย ที่ประสบกับปัญหาปากท้อง 3 แคนดิเดตนายกมองโอกาสประเทศหลังโควิด ภาวะโควิด-19 เป็นโอกาสที่ทำให้นักการเมือง หยุดพักรบ หยุดชิงไหวชิงพริบ หันกลับมาระดมความคิดเห็นเพื่อพาประเทศให้พ้นช่วงวิกฤตไวรัสระบาด โดยทาง Workpoint Today ได้นำแคนดิเดตนายกทั้ง 3 คนจาก 3 พรรคในศึกการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ปี 2562 ที่ผ่านมามาร่วมถกแถลง หาทางออกวิกฤต ซึ่งทั้ง 3 คนมองตรงกันว่าหลังโควิด-19 จบลง จะเป็นโอกาสของประเทศไทย โดยทางด้านของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตแคนดิเดตนายกของพรรคอนาคตใหม่เชื่อว่าหลังโควิด-19 จบ ต้องทำให้ประเทศไทยไปไกลกว่าเดิม สำหรับผมคือโอกาสที่ดี และโอกาสที่จะทำให้ไปไกล ต้องเอามาสร้างงานที่มีคุณภาพ มีงานที่มีความหมาย ให้เขาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างภาคภูมิ สร้างรัฐสวัสดิการที่จะดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึง ทั่วหน้าได้ดีกว่านี้ เพราะความมั่นคงของประชาชนคือความมั่นคงของสังคม ไม่ใช่กลับกันอย่างที่รัฐบาลเชื่อมาตลอด ว่าต้องทำให้กลุ่มทุนมั่นคง กลุ่มทุนขนาดใหญ่ถึงดึงกลุ่มทุนขนาดกลาง และกลุ่มทุนขนาดกลาง ดึงทุนขนาดเล็กขึ้นไป นี่คือแนวคิดแบบประชารัฐ ซึ่งเราไม่ได้คิดแบบนั้น เราคิดจากการสร้างคนให้เข้มแข็ง ให้พวกเขาคิดไกลได้ ไม่ต้องคิดหากินวันต่อวัน มีแต่สวัสดิการเท่านั้นที่เป็นทางออก ถ้าเราเอาเงินมาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ สร้างซัพพลายเชนใหม่ ไม่ต้องพึ่งพิงเทคโนโลยีจากต่างชาติ ไม่ต้องพึ่งพิงเงินทุนจากต่างชาติ เรามีคนที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอสร้างเทคโนโลยี สร้างอุตสาหกรรมใหม่ ให้คนมีงานทำอย่างทั่วหน้า นี่จะเป็นการเปลี่ยนประเทศ การใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะในวาระปกติจะทำต่างๆแบบนี้ยากมาก ต้องสู้กับอนุรักษ์นิยมทางการคลังในระบบราชการ ส่วนทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า 1. โควิด อยู่กับเราอีกระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งจะยาวพอสมควร อัตราการตายน้อยก็จริง แต่การติดง่าย ทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าจะมีชีวิตอยู่รอดจากโควิดอย่างไร รอดทั้งปลอดภัยไม่ติดเชื้อ และรอดจากเศรษฐกิจที่เราจะไม่อดตาย จากพิษเศรษฐกิจ 2 บริบทของโลกหลังโควิด จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทั้งสภาพการทำมาหากิน สภาพการใช้ชีวิตของคนทั่วโลก มุมมองต่างๆ เปลี่ยนไป ด้านความมั่นคง เราไม่ใช่รบกับศัตรูทางอาวุธ แต่เป็นการรบกับเชื้อโรคตัวเล็กๆ ประชาชนต้องปรับตัวบริบทใหม่ New Normal ให้ได้ พลิกวิกฤตสั้นๆ ตอนนี้เรื่องการท่องเที่ยวได้หลังจากโควิดซาลงไป อาจจะเป็นปลายปีหรือต้นปีหน้า สร้างความมั่นใจ เที่ยวประเทศไทยปลอดภัยจากโควิด เพราะประเทศไทยมี 1 2 3 4 5 และตอนนั้นใช้ marketing เข้ามาช่วย จะเป็น grand sale ร่วมกับมาตรการด้านการปลอดภัยจากโควิด จะพลิกวิกฤตได้ ตอนนี้โชคดีทำให้ disruption เร็วขึ้น แต่อย่าท้อ อยู่ให้ได้โดยใช้เทคโนโลยีของโลกใหม่ มาเป็นโอกาสของคนไทย ด้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแคนดิเดตนายกจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นหนึ่งเดียวที่เคยสัมผัสตำแหน่งผู้นำประเทศมาก่อน มองแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่า บทเรียนนี้เป็นบทเรียนราคาแพงพอสมควรของคนทั่วโลก คงทำให้ปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างทำให้ภาวะไม่ปกติ สอนให้เราคุ้นเคยในอีกหลาย ๆ เรื่อง คนพูดกันมากว่าทำลายโลกน้อยลง ซึ่งไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ แต่พอมาเจอภาวะอย่างนี้แต่มีการถ่ายภาพดาวเทียม มลพิษทางอากาศหายไปเท่าไหร่ หรืออากาศในเมืองใหญ่ ไม่เคยเห็นท้องฟ้าสีฟ้าเลย ก็ยังมีให้เห็น ถ้าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตบางด้าน บางอย่างทำได้ไม่ยากจนเกินไป การจราจรซึ่งพอคนเคลื่อนที่น้อยลงก็ชวนให้เราคิดว่า ต่อไประบบการทำงานเหลื่อมเวลา ทำงานจากบ้านต้องทำอย่างไร ส่วนเศรษฐกิจไทยต้องมองดูโอกาส โดยต้องพยายามเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจภายในประเทศมากขึ้น ถ้าเราคิดว่าเศรษฐกิจระหว่างประเทศยังไม่เข้มแข็ง หรือเป็นโอกาสที่เพียงพอ ภาคเกษตร ภาคอาหาร ซึ่งเป็นจุดแข็งเดิมอยู่แล้ว น่าจะเป็นโอกาส นอกจากจะพลิกฟื้นแสวงหาโอกาสใหม่ๆทางข้างหน้า ขณะเดียวกัน อุตสาหกรรมภายในประเทศทำอย่างไร ที่จะแสวงหาจุดแข็ง จากที่เราเห็นแล้วว่าพอห่วงโซ่อุปทานข้ามชาติเกิดปัญหาขึ้นแล้ว อะไรไปได้ อะไรไปไม่ได้ แม้กระทั่งการต่างประเทศหรือการท่องเที่ยว แนวคิดต่อไปในอนาคต หารายได้แบบมีคุณภาพ มีมาตรฐานที่จะช่วยลดความเสี่ยงได้อย่างไร และประเทศไทยคงมีจุดแข็งต่อไปจากวิกฤตนี้ ทั่วโลกจะเห็นความเข้มแข็งด้านบริการสาธารณสุข และสุขภาพของไทย สามารถเตือนเลขาพรรคก้าวไกล หยุดโจมตีศูนย์ปราบเฟคนิวส์ เมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2563 นายสามารถเจนชัยจิตวณิช ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมในฐานะ ผู้อำนวยการศูนย์ร้องทุกข์พรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าเตือนสตินายชัยธวัฒน์ ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวโจมตีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะ ประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐที่มอบหมายดำเนินการตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เพื่อดูแลคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั่วประเทศ ซึ่งช่วงเวลานี้ไม่ควรเล่นการเมืองแต่ควรทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อลดการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 และดูบทเรียนที่ผ่านมาของอดีตเลขาพรรคอนาคตใหม่ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่หรือคนที่ออกมาสร้างความสับสนให้กับประชาชนรวมทั้งกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำลังฉวยโอกาสแอบอ้างวิกฤตโควิด -19 ที่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการรับรู้ข่าวสารของประชาชนและการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบรัฐบาลนายสามารถเผยอีกว่าสำหรับการตั้งศูนย์เฟคนิวส์นั้นก็เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับข้อมูลจริงจะได้ไม่ต้องสับสนกับข้อมูลเท็จหลอกลวงประชาชนพร้อมดำเนินการในหลายเรื่องหลายมิติไม่ใช่แค่เฉพาะตามที่นายชัยธวัฒน์กล่าวอ้างไม่ว่าจะเป็นการชักชวนร่วมลงทุนหรือการให้ข้อมูลที่ทำให้ประชาชนสับสนยิ่งในช่วงพรกฉุกเฉินนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องควรดำเนินการตามกฎหมายเพื่อจะทำให้การแพร่ระบาดโควิด -19 อยู่ในกรอบที่คุมได้โดยวันนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินการมาถูกทางและตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนั้นต่ำกว่า 20 คนแล้วโดยประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปี 63 ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อสะสม 2,826 ราย กำลังรักษาอยู่ 425 ราย ซึ่งสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าการทำงานของรัฐบาลสามารถแก้ปัญหาเชื้อโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม และส่วนหนึ่งมาจากการที่พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแม่นยำ สามารถนำไปปฏิบัติได้ ไม่ใช่การสร้างข้อมูลสับสน สร้างความปั่นป่วนบ่อนทำลายให้กับคนในชาติ นายสามารถกล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงดิจิทัล ซึ่งได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการภายใต้กฎหมายและสร้างความมั่นคงในข้อมูลข่าวสาร การให้ข้อมูลกับประชาชนที่เป็นความจริงเพื่อสิ่งที่ถูกต้องอย่างไรก็ตามรัฐบาลตลอดจนหน่วยงานราชการภาคเอกชนภาคประชาชนกำลังร่วมมือร่วมใจกันป้องกันไวรัสโควิด -19 และแก้ปัญหาความเดือดร้อนประชาชนในทุกมิติตนมั่นใจว่าวันนี้ประชาชนได้รับข้อมูลจริงข่าวสารถูกต้องตัวเลขสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลมาถูกทางแล้วอยากให้เลขาพรรคก้าวไกลอ่านนิทานก่อนนอนเรื่องกระต่ายตื่นตูมถ้าหาไม่ได้จะเล่าให้ฟังว่าถ้าไม่มีศูนย์ปราบปรามเฟคนิวส์ก็จะมีคนปล่อยข้อมูลเท็จทำให้ประชาชนหลงเชื่อทำให้การป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ล้มเหลวซึ่งนิทานเรื่องนี้สอนให้ เลขาพรรคก้าวไกล ฉุกคิดได้ว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงดิจิทัล ได้มีการสั่งการให้ตั้งกองบัญชาการปราบปรามเฟคนิวส์ เป็นสิ่งที่ถูกต้องและทำให้ตัวเลขการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 อยู่ในเกณฑ์ต่ำอันดับต้นๆของโลก